ก็บ่ได้แล้วจังหวะ อุ้ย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 การอี การมา
มาเร็ว
การวิ่งมา
พ่อคืออะไรอ่ะ
ถือแตดไปหาโอ้ ถือตอดไปหาหกแม่เลยแหละพี่น้อง โอ้ แม่มันหลายขนาดนั้นหน่อยว่าทางมันหนักขนาดเนาะใหญ่เนาะ แม่มันหลายขนาดนะ ป้าดแม่มันหลายพี่น้องมื้อนี้สิใส่ปุ๋ย ลำไยก่อนสิลองเฮ็ดอัน เกษตรแบบอินทรีย์ก่อน สิบ่ใส่เคมีเลยสิเอาแบบอินทรีย์ล้วนๆปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยขี้ม้าปุ๋ยขี้งัวเนาะใส่แล้วก็ สิตัดใบมันว่าซั่น นี่ ย้ายใส่โคนต้นมัน ที่มันหากินนี่สิใส่ ยาละกระสอบกระสอบเนาะปุ๋ยขี้ม้ากับปุ๋ยขี้งัว ซึ่งสิเริ่มย้ายใส่ย้ายใส่ อันนี้ก็สิ นี่แหละปุ๋ย สิใส่อย่างละกระสอบกระสอบ ปุ๋ยหมักด้วยนั่นนะก็หมักไว้กับใบลำไยนี่ หากว่าท่านได้อันนี้เป็นฟืนเนาะ แก้ว แก้วจ๋า สวัสดีค่ะ แก้วจ๋า แก้วเฮ็ดหยัง แก้วได้หยังอะนะ
เขาเอิ้นหมาอิหยัง
แก้วได้หยัง แมวลองได้ห้องแมวดู แมวลองได้ก็ เสียงแมวไหม เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วก็สิตัดใบลำไยลงเนาะ เอาปกคลุมต้นมันไว้ พอ ให้มันได้เป็นหน่วย ประมาณ40ต้นนี่แหละพี่น้อง มีต้นมะขามหวานมะขามหวานมีอยู่ 2-3 ต้นนี่แหละ เอา ไปย้ายใส่ ต้นละกระสอบต้นละ นี่ยังล่ะ มามามาพี่มาพี่มา เร็วเร็วเร็ว แก้ว แก้วมาเร็ว ต้องไปสูบลมจักหน่อย ฮะ มาย้ายปุ๋ยซอยพอเร็ว ปุ๋ยใส่ต้นลำไยเร็ว ไป ผมไปเข็นรถไป ใส่ปุ๋ยแล้วต้นลำไย
พ่อ
เอากัน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาสวัสดีใครไหม
เออ
เฮ็ดหยังเกาะ ใส่ปุ๋ยต้นลำไยเอากัน ถ่ายให้พ่อ เอาแล้วนะก็จะใส่ปุ๋ยลำไยแล้ว
มืออย่าบังมืออย่าบัง เอามาอีก เอามาอีก
ขี้วัวเหรอ
ขี้วัว ทีนี้ก็ยายใส่ทางนี้
อืม
ยกขึ้นดิ หัวหายบางงามเนาะ เนี่ยเอาผ้า จานมา คนอยู่ตรงกลางสิลูก คนให้อยู่ตรงกลางนี่ยกขึ้น จังซี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็บ่ได้แล้วจังค่ะ อุ้ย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 การอี การมา
เร็ว
การวิ่งมา
พ่อคืออะไรอ่ะ
แตน
แล้วมันจากไหน
เอลสอง
มานี่มาอย่ามองให้มา
ไหน ไหนพ่อ นี่ผมดูหน่อย ไหน
โอ้
ขอดูหน่อย
แตน โอ้แตนพี่น้องเอ้ย แตนแตนแตน ปลาแล้วมันสิมีแตนน่ะ การอย่าไป
คุยกับของเล่น
อย่าไปห้ามไป ปาดบ่เป็นแตนธรรมดา คุณน่ะ ปลาทางบักใหญ่นึงนะ แม่นแตนธรรมดาพี่น้อง ปลาทางบักใหญ่นึงนะ โอ้ พุ่นน่ะแม่มันน่ะเบิ่งติล่ะ เบิ่งแม่มันพี่น้องแม่มันหลายคักเบิ่ง โอ้ยตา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 ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ มาใส่ปุ๋ยถูกแตนตอดโอ้ยตายตาย มันสิมีอีกหลายอยู่เดะนี่เนาะ พุ่นย้ายไว้บ่ทันได้ใส่อยู่ เธอ ห้างมันบักใหญ่หนึ่งน่ะเธอ ห้างมันใหญ่จนแหมมันต่อบ่ คือแตนบัวว่าใหญ่คัก ตายตายตาย ปวดแห้ง
อีหลาบ่ต้องทาอีหลาหายแล้ว
เฮ้ยน้อยนี่ก็ถืกแตนตอดมื้อนั้น 5 6 7แม่คือกัน โอ้ยตาย
ตรงไหนอีก
อาการถือไว้ ฉันนี่สิประมาณ3 4 5แม่นี่แหละ นี่แขนข้อศอกไปอีก ดีว่ามันมีเสื้อแขนยาวไหม ตัวนี้มัน พี่เด้พี่เห็นบ่ ตัวนั้นละ จักหน่อยสิบวมเลยจักหน่อยนี่
ถอดเสื้อออก
เดี๋ยวกันเด้อ
ไหนอีหลากัดตรงไหน
น้อยกัดสิกัดตรงใด น้อยมันนั่นถึง5 6 7แม่ นี่แขนมันโอ้ย แต่มันหลายน่ะอยู่นี่เขาบ่ฮู้มันอยู่ไสซ้ำเนาะ
พ่อกายลองชิมให้หนูหน่อย
เออไปเบิ่งไปเบิ่งนี่แตนนี่ป่าลำไยน่ะ จัดการ แตนก่อน บ่ได้ละหลายโพด โอ้ยต้องจุดไกลๆเด้อหน่อย มันพรึบเลยนั่นน่ะ ต้องใส่ใบเอาใบลำไยจุด โอ้ แม่มันหลายขนาดนั้นหน่อย เอาใส่อีก เอาน้ำมันใส่อีก แม่มันหลายน่ะ
ไปแล้ว แน่ๆ ปลามันเข้ามาอยู่
เสียวบ่ ไปเอาห้างรถ เอาได้นะ
แม่มันไปนี่อยู่
หลายนะ เฮ้ย ให้มันมอดก่อนเด้อ มันจะลุกเด้
เออ เดี๋ยวไม่ละ
ก็ทางมันหนักขนาดเนาะ ใหญ่เนาะ แม่มันหลายขนาดนะ <laughs> โอ้ย แม่มันหลายแม่ ฮ้ายขนาดว่าแตนนี่วะ ไปแหย่รังแตนจั่งซี้ล่ะเขาว่านะ ไปแหย่รังแตน เอาไฟใส่อีก เว้ย เออ เออ <laughs> ป๊าดแม่มันหลายเว้ย เอาไปโลด ไปโลด ไปโลด ไป พอแล้วเฮา เมือ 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 ไปได้แล้ว <laughs> โอ้ย ได้หลายขนาดเด้นี่นะ พุ้นน่ะ แกะกินโลดสู โอ้
เนี่ย
นี่แหละพี่น้อง ใส่ปุ๋ย โอ้ย แตนฮ้ายขนาดเลย บางคนว่า โอ้ย อย่าไปทำลายมัน มันทำลายบ่ได้ มันอยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ แม่มันยังบินมา บักหลายๆ เลยพุ้นน่ะ มันยังบ่ทันหนีเลยนี่นะ พุ้นน่ะ โอ้ย บ่ได้ซูมให้เบิ่งอะ พุ้นน่ะ ยังมาอีกบักหลายๆ พุ้นน่ะ โอ้ย ยังสิก่อฮังอีกตินั่นน่ะ พุ้น บางคนบอกว่าจะทำลายมันว่าซั่น โอ้ บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย มันอยู่ป่าลำไยมันตอดเจ็บ เฮาบ่ได้ไปรังแกมัน ย่างผ่านฮังซื่อๆ มันก็ตอดล่ะ นี่ ใส่ปุ๋ยต้นลำไยแล้วล่ะพี่น้อง มันสิตัดใบมันคุ้ม ตัดใบมันออก โอ้ ถืกแตดไปหา โอ้ ถืกตอดไปห้าหกแม่นี่แหละพี่น้อง ตายนี่ มือก็บวม โตก็บวมนี่ มือเริ่มบวมจักหน่อยละ โตมันก็ถืกอยู่ในโตอีกห้าหกแม่นี่แหละ เอา โอ้ ต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อ แตนอยู่ อันป่าลำไยนี่มันบ่ค่อยได้เบิ่ง 2-3 ปีแล้วนะ แตนมันมาเฮ็ดฮังอยู่เนาะ โอ้ บ่เห็นมันนะ